ทำไมบางคนไปฝึกนั่งวิปัสสนากรรมฐาน แล้ว กลายเป็นคนบ้า หรือ เห็นนิมิตที่มันเพี้ยนเพี้ยนไปฝึกนั่งสมาธิ แล้วก็เห็นนิมิตเพี้ยน เรื่องนี้ขอเล่าย้อนนะว่า เอได้ยินเรื่องนี้ครั้งแรกนะ ตอนมหนึ่ง พระที่มาสอนนั่งสมาธิเล่าให้ฟังว่า มีพระที่วัดเนี่ยฝึกกรรมฐานฝึกสมาธิแล้วเป็นบ้า ครั้งแรกที่ได้ยินน่ะคือตอนมหนึ่ง แล้ว ความที่ว่าเราชอบเล่นพวกเว็บธรรมะ แล้วก็ชอบคุยกับคนที่ฝึกทางด้านพวกมโนมยิทธิฝึกพลังจิตอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนพูดตรงกันนะว่าบางบางทีอ่ะการฝึก นั่งสมาธิแบบผิดวิธี การฝึกนั่งสมาธิ แบบไม่มีครูบาอาจารย์คอยกำกับสอนอ่ะ มีโอกาสจะเสียสติเป็นบ้าได้ มีผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะ ไปนั่งสมาธิที่วัด แล้วอยู่ดีๆก็ จะจะฆ่าตัวตาย เพราะเห็นตอนที่นั่งสมาธิเนี่ย ตอนที่เขานั่งสมาธิเนี่ย เขาเห็นจริงๆ แต่สิ่งที่เขาเห็นมันไม่ใช่เรื่องจริง คือตอนที่เขานั่งสมาธิเนี่ยเขาเห็นว่า แฟนเนี่ยนอกใจไปนอนกับผู้หญิงคนอื่น แล้วเขาเกิดคลุ้มคลั่งอ่ะ ทั้งที่จริงๆแล้วอ่ะ แฟนของเขาในเวลานั้นเนี่ย อยู่ในบริษัททำงานอยู่ แม้แต่พระที่บวชมานานๆอ่ะ เขาก็ พูดลงช่อง YouTube อ่ะว่า อาตมาบวชมาหลายปีแล้ว เจอพระที่ฝึกกรรมฐานอ่ะ แล้วเป็นบ้า เยอะแยะเลย บางคนน่ะเพิ่งมาบวชใหม่แล้วไม่รู้ฝึกอีท่าไหน เป็นบ้า ทีเนี้ยเอกก็เลยย้อนไปไง ตอน ตอนปหก ตอนอยู่ปหกเนี่ย อ่า มีอาจารย์ผู้หญิงขาวๆใส่แว่น แกมาสอนนั่งสมาธิ ซึ่งตอนนั้นเราก็แค่ปหก ปรากฏว่าครึ่งห้องอะนั่งหลับ แต่เรา แต่เราไม่ได้นั่งหลับไง เราก็เขาให้ทำอะไรก็ทำตามนั้นนั่นแหละ แต่ตอนที่เรานั่งสมาธิเนี่ย เราก็เห็นภาพอาจารย์คนนี้แวบเข้ามาในสมาธินะ ทีเนี้ยพอออกจากสมาธิอาจารย์เขาก็ถามว่า อ่า มีใครเห็น มีใครเห็นหน้าครูใน อ่า ในนิมิตบ้างคะ ตอนที่หนูหลับตาเนี่ยมีใครเห็น เห็นหน้าครูทางจิตบ้าง จริงๆอ่ะเราเห็นนะ แต่ว่าเราก็เงียบไม่พูดอะไร ทีเนี้ยพอวัน พอวันพฤหัส สัปดาห์ต่อมาอาจารย์ก็อาจารย์คนนี้แกจะสอนวิชาพระพุทธศาสนา และแกก็จะพาเด็กไปวัด และแกก็จะสอนเด็กนั่งสมาธิ สอนนั่งสมาธิ แต่แกแต่แกก็สอนแบบทั่วไปนะ คือสอนแบบเพ่งหายใจ ยุบหนอพองหนออ่ะ แล้วก็ สอนนั่งสมาธิ แล้วก็สอนการ เกี่ยวกับ ฝึกให้จิตมันนิ่งอะไรสักอย่างอ่ะ เพราะจิตเราไม่นิ่งอยู่แล้วไง ก็คือแกก็สอนสอนอยู่เทอมนึงอ่ะ บางวันเราก็นั่งหลับ บางวันก็บางวันก็นั่งหลับ บางวันก็ไม่หลับ ก็เป็นอย่างเงี้ย จนจบป หก มา ทีเนี้ยก็ย้ายไปเรียนที่โรงเรียนวัดราชโอรส แล้วก็มีพระ จำชื่อไม่ได้แต่จำหน้าได้ พระรูปเนี้ย ท่านก็มาสอนวิชาพระพุทธศาสนา แล้วท่านก็สอนนั่งสมาธิ แต่ตอนตอนที่ท่านสอนวันแรกอ่ะ ท่านพูดว่า มีพระหลายรูปที่ฝึกปฏิบัติสมาธิฝึกการนั่งสมาธิแบบผิดๆ แล้วเป็นบ้า มีพระหลายรูปที่ฝึก ฝึกแบบผิดวิธี ฝึกแบบผิดวิธี แล้วกลายเป็นคนเสียสติ นี่คือที่ที่ท่านพูดนะ ซึ่งเราก็จำได้ แล้ว เราก็เลยจำฝังใจมาตลอดเลยว่า คือเราจะจำฝังใจมาตลอดเลยว่าการการฝึกสมาธิเนี่ยเป็นสิ่งอันตราย ฝึกแล้วจะเป็นบ้า ฝึกแล้วจะเพี้ยน คือเราจะจำมาตลอดเลยอะว่าการฝึกพลังจิตเนี่ยเป็นเรื่องอันตราย จนจนเราเรียนมหาลัยอะมันมีรุ่นน้องคนหนึ่งอะที่ว่าเขาไปฝึกมโนมยิทธิที่วัดมา แล้วเขาก็อ่าบ้าพลัง ค่อนข้างบ้าพลังอะเขาก็จะบอกว่าเขาเห็นนั่นเห็นนู่นเห็นนี่ เขาไปฝึกนั่งสมาธิมาแล้วเขาเห็นผี เห็นอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมด คือเขาก็บอกว่า พลังจิตอ่ะมันมีจริงนะ เนี่ยเขานั่งสมาธิเนี่ยคุยกับเทวดาได้อะไรของเขาไม่รู้ แล้วความที่ว่า คือเอาเป็นว่าตอนนั้นอ่ะเราสนใจอ่ะ เราก็ให้เราก็เลยให้เขาอ่ะ ที่ฝึกสำเร็จแล้วมาสอนเราอีกทีนึง พอน้องคนนี้เขาฝึกมาจากพระ แล้วเขาฝึกจนสำเร็จเขาบอกกับเราว่าเขาฝึกสำเร็จ ทีเนี้ยเราก็ให้เขาสอนเราต่ออีกทีนึง แต่ทีเนี้ยเราฝึกไม่สำเร็จเพราะว่าเรากลัวผีเราก็เลยเลิก คือมันมีอยู่ครั้งหนึ่งอะที่ว่าเราฝึกนั่งสมาธิแล้วเราก็ไปเพ่งดู ไปเพ่งดูคนคนที่ตัวเองเกลียดอะว่ามันทำอะไรอยู่ ทีเนี้ยพอเรานั่งเข้าสมาธิเราก็นึกถึงหน้าผู้หญิงคนนั้นเลยแล้วพยายามจะเพ่งดูว่ามันทำอะไรของมันอยู่ ปรากฏว่า เทวดาประจำตัวของผู้หญิงคนเนี้ยเขาปรากฏร่างขึ้น แล้วผู้หญิงคนนี้เขาเป็นคนใต้ไงเทวดาประจำตัวของผู้หญิงคนนี้เป็นคุณยายแก่ๆนะใส่ชุดมโนราแล้วก็ไล่ลำสวยงามอ่ะไล่ลำ ไล่ลำแบบสวยงามเลยนะเป็นลำมโนรา เราก็แปลกใจนะแต่เราเห็นเขาลำสวยดีเราก็ อยู่ในอยู่อยู่คือนั่งสมาธิดูไปเรื่อยๆดูไปประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะ ทีเนี้ยพอผ่านไปประมาณหลายเดือนอ่ะตอนนั้นเราเริ่มเราเริ่มไม่โกรธแล้วนะคือเราเริ่มความความโกรธอ่ะมันไม่มีแล้วไงทีนี้เราก็นั่งสมาธิลองเพ่งดูอีกทีนึงปรากฏเราเห็นเป็นกุมารทองผู้หญิงอ่ะอยู่กับเขา เราไม่แน่ใจว่ามันเป็นผีเด็กทำแท้งหรือว่าเป็นตัวอะไร เราไม่รู้ คือแต่ตอนนั้นอ่ะคือตอนนั้นอ่ะมันจะมีคนที่ ฝึกกรรมฐานเก่งๆอ่ะคนที่ฝึกกรรมฐานเก่งๆอ่ะแล้วเขาสามารถฝึกจนสำเร็จได้อ่ะณเวลานั้นตอนนั้นคนที่ฝึกกรรมฐานเก่งๆอ่ะสามารถเห็นนั่นเห็นโน่นเห็นนี่สื่ออะไรแบบเนี้ยได้อ่ะมันมีเยอะแล้วพวกเนี้ยเก่งมากทีเนี้ยเราก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนะแต่บางคือคือคนที่ฝึกสำเร็จแล้วเนี่ยเขาจะเป็นอารมณ์แบบบ้าพลังแต่กรณีของเราเนี่ย บางทีก็เห็นบางทีก็ไม่เห็นแต่เราจะยึด อ่าหลักแรกเลย หลักแรกเลยก็คือว่าพระรูปแรกที่สอนเรานั่งสมาธิอ่ะเขา เขาบอกเลยว่า จิตคุณต้องสะอาดนะ จิตน่ะคุณต้องสะอาดไม่คิดร้ายใครไม่อิจฉาใครไม่นินทาใครไม่ด่าใครไม่คิดร้ายใคร จิตคุณน่ะต้องสะอาดคุณถึงจะฝึกได้ นี่คือพระท่านบอกนะว่าจิตเราต้องสะอาดเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงไหนที่เราจิตใจสกปรกโสมมอาฆาตพยาบาทอิจฉาริษยาคนอื่นชอบนินทาชาวบ้านเนี่ยเราก็จะอยู่ในในจุดที่ว่าเราก็จะไม่สนใจเรื่องพวกนี้เพราะว่าถ้าจิตของเราสกปรกอ่ะ เราก็ไม่ควรที่จะไปยุ่งกับสิ่งที่มันสะอาดเพราะว่าการฝึกตรงเนี้ยมันเป็นของคนที่จิตสะอาดเขาฝึก แต่มันมีอยู่ช่วงนึงอ่ะที่ว่ามีน้องคนนึงอ่ะเขาทุกข์ใจแล้วน้องคนนี้เขาเป็นเพื่อนเราแล้วเขาก็ คือน้องคนนี้เขาเป็นเพื่อนเราแล้วเขาก็เคยเล่าให้เราฟังนะว่า เขาไปไปฝึกนั่งสมาธิ แล้วทีเนี้ย เขาฝึกไม่สำเร็จ อ่า แล้วเขาก็บอกเล่าให้เราฟังอะว่า เออเขาเคยฝันเห็นอดีตชาติด้วย เขาก็เลยเชื่อเรื่องอ่าอดีตเขาเคยฝันเห็นอดีตชาติไงเขาก็เลยจะเชื่อเรื่องเรื่องเหนือธรรมชาติแล้วเขาก็พูดประมาณว่า เหมือนแฟนเขาเนี่ย ป่วยด้วยโรคประหลาด ป่วยด้วยโรคประหลาด ไม่ได้ไม่ได้เสพยาเสพติด ไม่ได้ไม่ได้ติดยาบ้าแต่มีอาการหูแว่ว ชอบได้ยินเสียงคนมาด่า แล้วก็มีอาการทางจิต เป็นโรคซึมเศร้า ทั้งทั้งที่พ่อแม่ก็รวย พ่อแม่รวยแต่มีอาการทางจิตป่วยเป็นโรคซึมเศร้าเฉยเลย เขา มีความเป็นอยู่ที่สุขสบายนะมีเงินใช้อะไรแบบเนี้ยแต่แบบ ป่วยผู้ชายคนนี้ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าอ่ะแล้วก็มีอาการหูแว่วชอบได้ยินเสียงคนมาด่า ทีเนี้ยคนเป็นแฟนอ่ะเขามองว่าเป็นเรื่องของ อ่าเป็นเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรเป็นเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรเขาอาฆาตพยาบาทอะไรแบบเนี้ย คือคนเป็นแฟนอ่ะเขาคิดว่าผู้ชายคนเนี้ยที่ป่วยเนี่ยป่วยเพราะว่าเจ้ากรรมนายเวรทำ ทีเนี้ย คือคือเอ๋ก็เล่าให้เขาฟังว่าเอ่อเมื่อเมื่อสองเดือนที่แล้วอ่ะพี่อ่ะป่วยหนัก พี่อ่ะป่วยหนัก อยู่ดีๆก็ฝันเห็นพ่อปู่ชีวกโกมารภัจจ์น่ะมาเข้าฝัน เออ แล้วทีเนี้ยพี่ก็เลยลองนั่งสมาธิปรากฏว่า ท่านก็มาเข้า ท่านก็มาเข้าเขาเรียกอะไรอ่ะสื่อจิตอ่ะ ทีเนี้ยพอนั่งสมาธินึกถึงท่านน่ะท่านก็สื่อจิตมาคุยด้วย เออท่านก็พูดว่าให้ใช้ยาสมุนไพรรักษา อะไรอย่างเงี้ยอาการป่วยจะดีขึ้นอะไรของท่านเนี่ยแหละทีเนี้ยเราก็ เออ บอกกับเขาว่าในเมื่อแฟนของคุณเนี่ยรักษากับจิตแพทย์ไม่หายอ่ะทำไมไม่ไม่ลองรักษากับพวกหมอดูร่างทรงอะไรแบบเนี้ยให้เขาสื่อจิตคุยกับผีไปเลย ทีเนี้ยเราก็ลองนั่งสมาธิอ่ะสื่อจิตถามพ่อปู่ชีวกอ่ะก็นั่งไปประมาณสิบนาทีนะท่านก็มาหานะ คือปู่พ่อปู่ชีวกเนี่ยจริงๆเอว่าท่านเหมือนคนไทยนะผมผมตรงทีเนี้ยเอก็คุยกับท่านน่ะ ท่านก็บอกว่ารักษาได้นะสามารถรักษาให้หายได้ ท่านบอกว่าให้ใช้สมุนไพรชื่อนี้แต่ทีเนี้ยพอท่านกำลังจะเอ่ยปากพูดว่าให้ใช้สมุนไพรตัวเนี้ย ทานกับตัวเนี้ยปรากฏว่าอยู่ดีๆนะมันก็มี เป็นผีผู้หญิงแก่ๆคนหนึ่งอะโผล่ขึ้นมาตรงกลางอะทีเนี้ยท่านก็เหมือนกับว่าตอนแรกๆอ่ะท่านอยู่ตรงหน้าเราพอมีผู้หญิงแก่ๆขึ้นมาคนเนี้ยโผล่ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็คือว่าพ่อปู่ชีวกเนี่ยถอยเร็วมากอ่ะจากจากตอนแรกอยู่ตรงหน้านะสักพักหนึ่งอ่ะท่านถอยไปไกลเลยนะถอยไปไกลเลยแล้วผีผู้หญิงคนเนี้ยเป็นผู้หญิงแก่อายุประมาณเก้าสิบ หน้าตาน่ากลัวมากเหมือนผีปอบเลยเป็นผู้หญิงแก่ๆผมผมลุงลังไว้ผมยาวลุมลำหน้าตาน่ากลัวมาก ใส่เสื้อคอกระเช้านุ่งผ้าถุง อายุน่าจะประมาณเก้าสิบ ผู้หญิงแก่ๆคนเนี้ย เขา พูดมาคำหนึ่ง มึงไม่ต้องมาเสือก แล้วทีเนี้ยเอ๋ก็ตกใจไง พอพอเราหลุดจากสมาธิปุ๊บเนี่ยเรารู้แล้วไงว่าเออเนี่ย ผีมีจริง ผีอ่า พอเราหลุดจากสมาธิเรารู้แล้วว่าผีเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยมีจริงแล้วก็ดุมากด้วยเราก็เลย ก็เลย ไม่ค่อยจะฝึกนั่งสมาธิเท่าไหร่ คือจริงๆแล้วอ่ะคนที่ฝึกนั่งสมาธิเนี่ยก็สามารถสื่อจิตคุยกับ พญาเพชรชลพัฒนาคราช เทวดา นางฟ้า เทวดาประจำตัว สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยคนที่ฝึกสมาธิเก่งๆอ่ะคนที่นั่งสมาธิเก่งๆอ่ะเขาสามารถสื่อจิตคุยกับเทวดาประจำตัวประจำตัวของตัวเองได้ ง่าย ง่ายสุดเขาเรียกอะไรนางฟ้าแม่ทูลหัว ซินเดอเรลล่ามีนางฟ้าแม่ทูลหัว นางฟ้าแม่ทูลหัวก็คือเทวดาประจำตัวแต่ว่าพวกฝรั่งอ่ะเขาจะเรียกเทวดาประจำตัวว่าพวกอ่านางฟ้านางฟ้าแม่ทูลหัว ฝรั่งอ่ะเขาเขาไม่ได้ใช้คำว่าเทวดาประจำตัวแต่เขาจะใช้คำว่านางฟ้าแม่ทูลหัวซึ่งนางฟ้าแม่ทูลหัวเนี่ยจะสามารถสื่อสารกับเราได้ ง่ายที่สุด นางฟ้านางฟ้าที่ดูแลเราหรือเทวดาที่เทวดาประจำตัว เทวดาประจำตัวหรือนางฟ้าประจำตัวเนี่ยจะสามารถสื่อสารกับคนคนนั้นเนี่ย ได้ง่ายสุด อย่างอย่างตอนที่หลวงปู่ดามันวัดว่าเอนยังมีชีวิตอยู่เนี่ยท่านก็เผยแพร่เรื่องพญานาคเยอะนะ พญานาคที่ท่านพูดถึงบ่อยที่สุดก็คือองค์ดำแสนสิริจันทานาคราชอะ ยัสมันคันตะดำแสนเป็นพญานาคเขมรหมด องค์ปู่ดำแสนเนี่ยเป็นเทวดาประจำตัวของกษัตริย์เขมรมาหลายพระองค์ นี่คือที่หลวงปู่ดามันพูดออกจากปากนะคนที่เป็นลูกศิษย์คนที่เคยคุยกับท่านน่ะจะรู้และท่านก็พูดนะเอ่อชื่อกษัตริย์คนนี้คนนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งข้อมูลน่ะมันก็ เว็บมันล่มไงเว็บสุวรรณาคา สุวรรณาคาเทพนครก็คือพญายสมันนาคราชอ่ะ พญายสมันนาคราชเป็นพญานาคทอง คือพระเกจิอ่ะพระที่แบบ อ่าพระเก่งๆพระเกจิอ่ะจะสามารถสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ง่ายสื่ออะไรพวกเนี้ย ประเทศไทยอ่ะเป็นเมืองพุทธ แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยเยอะ คนที่แบบ แอบอ้างชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อไปทำในทางมิจฉาชีพ หรือแอบอ้างชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะอยากสร้างตัวตนในสังคม อยากเด่นอยากดังอะไรอย่างเงี้ยแบบอ้างชื่อพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ อยากเด่นอยากดังอะไรเงี้ยคือแบบมันเป็นยุคที่คนบ้าบออ่ะจะเด่นดังแต่ก็ดังได้ไม่นาน แล้วก็ไม่ใช่ว่าดัง ดังในด้านดี อาจจะเด่นดังแต่ไม่ใช่ดังในด้านดี คือคนที่แบบแอบอ้างชื่อพระพุทธเจ้าเอ่ออย่างนั้นอย่างง้นอย่างนี้เงี้ย คือเขาก็อาจจะมีชื่อเสียงอะแต่มันไม่ใช่ในทางด้านดีไง แล้ว คนที่แอบอ้างชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย เคยมีร่างทรงอะคนนึงนะบอกกับเอ๋ว่า เขาเป็นร่างทรงเขาตัวเขาอะเป็นร่างทรงจริงอะ ก็คือว่ามีพระแม่เนี่ยมาแฝง เขาบอกกับเอ๋นะว่าคนที่ ไม่ใช่ร่างทรงที่แท้จริง คนพวกนี้จะต้องอาถรรพ์ เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยเขาจะแสดงพฤติกรรม เหมือนตัวผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่ร่างทรงแม่อุมาแต่เขาก็อ้างว่าเขาเป็นทรงแม่อุมา ทีเนี้ยผู้หญิงคนนี้เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยเขาจะแสดงพฤติกรรมแปลกๆเหมือนคนสติวิปลาสให้คนทั่วไปเห็น บางคนก็เอาแหวนน่ะมาสวมนิ้วเท้าบางคนก็แต่งหน้าแต่งหน้าประหลาดประหลาด อ้างว่าเป็นเออร่างทรงเจ้าแม่กวนอิมร่างทรงเจ้าแม่อุมาแต่ทำตัววิปริตวิปลาสเหมือนคนเสียสติเหมือนคนบ้า เพราะต้องอาถรรพ์ที่แอบอ้างชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตอนแรกปกติแต่พอมาหากินทางด้านร่างทรงและอ้างตัวเป็นร่างทรงของแม่อุมาเนี่ยเขาต้องอาถรรพ์หลายอย่าง บางคนเนี่ยเป็นกระเทยแต่มาอ้างว่าเป็นทรงแม่อุมา ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย พระแม่อุมาเนี่ยท่านเป็นสตรีแท้นะ ท่านจะไม่ลงทรงกระเทย เหมือนที่พญาเพชรภัทรเนี่ยท่านเป็นบุรุษแท้ ท่านก็จะไม่ลงทรงตุ๊ดกระเทยเกย์ทอมอะไรเงี้ยไม่ ก็สำหรับคลิปนี้ก็พูดนานแล้วนะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ